ค่ะข่าวแรกนี้ไปชมบรรยากาศ fitting ละครเรื่องแอบรักออนไลน์นะคะ ก็เป็นแนว romantic comedy ค่ะของผู้จัด Anne Thongprasom ซึ่งเรื่องนี้นะคะ เธอก็แสดงเองด้วยนะคะ พร้อมทั้งมีคู่จิ้นหมากปริญและคิมเบอรี่ค่ะ
แค่การ fitting ก็ฟินแบบ double จิ้นเป็นสองเท่าค่ะ เมื่อผู้จัด Anne Thongprasom จับคู่จิ้นหมากปริญกับคิมเบอรี่ มาประกบกันอีกครั้งในละครเรื่องใหม่ แอบรักออนไลน์ แนว romantic comedy แถมควบตำแหน่งนักแสดงนำพร้อมจับว่าที่คุณพ่อปีเตอร์คอปไดเรนดอลซึ่งภรรยาจะคลอดน้องแพนเตอร์ลูกชายในเดือนเมษายนนี้แล้ว มาให้แฟนๆได้จิกหมอนกันให้กระจุย โดยผู้จัดสั่งทำฉากหลัง พร้อมอุปกรณ์การถ่ายภาพจัดเต็ม และได้อุ๋ยนนทรีมารับหน้าที่ผู้กำกับภาพ งานนี้เลยได้เห็นภาพ fitting แปลกใหม่ สมกับเป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวในบริษัทหลักทรัพย์ ที่หล่อเนี้ยบสวยเป๊ะ กับสงครามช่วงชิงหัวใจหนุ่มแสนดี ระหว่างสาวสวยสองวัย โดยที่ไม่รู้ว่าบอสหนุ่มสุดหล่อก็มีใจให้เธอคนหนึ่งเหมือนกัน ปฏิบัติการแอบรักออนไลน์ผ่านโปรแกรมแชทจึงเริ่มขึ้น การันตีความฟินโดยผู้กำกับแอ้วอำไพพรค่ะ
ทีมรถหน้าทีมนะแบบมันสนุกกับการล้อเล่นอ่ะ
เอ่อ รู้สึกรวยมากครับ <laughs> ด้วย การแต่งตัวอะไรเงี้ยครับเป็นบทใหม่สำหรับผมนะครับเอ่อเป็นรูปแบบใหม่อย่างเงี้ยครับปกตินี่จะสบายสบายดูแบบว่าเป็นหนุ่มบ้านไร่อะไรอย่างงี้นิดนึง
กลับมาใส่ก็รู้สึกว่า เออก็ก็ก็หล่อเนาะ ก็ดูดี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 
เยตัวแสบตอนตอนที่มารู้ว่าพี่แอนแบบชอบคนนี้ทั้งทั้งที่แบบเราก็ชอบอยู่อะไรอย่างงี้ก็เลยหมั่นไส้นิดหน่อย
จิ้นพี่แอนกับหมากอย่างนี้นะ
โอ้ยไม่หรอกแอนก็เป็นตัวแรงส่งให้เขาไปจิ้นกัน ถึงเวลานี้เขาก็สวมรอยไปเป็นแอนแอนก็แบบเขาก็จะคบกันอยู่นักนานแค่ไหนในนามเราอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องพยายามทำตัวเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่แอนกับหมากก็พยายามแล้วเออเราจะไม่จิ้นกันเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนดูรับไม่ไหวเดี๋ยวอ้วก เรามาจิ้นกับคนนี้
โอ้ยยินดีครับ ผมจะทำการบ้านให้เยอะที่สุดเลยครับ
โอ้ยสงสารยาย
เฮ้ยทำไมตอบเร็วมากเลย
เบื่อคิมแล้ว
อ๋อ
อยากเปลี่ยนแล้ว
งานนี้ยังมีเหล่านักแสดงอารมณ์ดีมารับบทหนุ่มสาวโบรกเกอร์ ดาราสาวจิ๊บปกฉัตรและแองจี้เฮสติงโดยจะเปิดกล้องถ่ายทำในเดือนเมษายนนี้ค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน